นายชัยชนกชิดชอบค่ะเลขาธิการพรรคพร้อมกับโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะคะเปิดตัวพรรคเล็กร่วมสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่มโดยวันนี้เป็นคิวของพรรคไทยสร้างไทยค่ะนำมาโดยนายอุดมเดชรัตนเสถียรและนายชวลิตวิทยสุดนะคะพรรคไทยสร้างไทยจำนวนสองเสียงและนายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่จำนวนหนึ่งเสียงทำให้ขณะนี้เสียงสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยไม่รวมพรรคกล้าธรรมอยู่ที่สองร้อยแปดสิบหกเสียงค่ะ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเช้านี้ไปเป็นประธานวันคล้ายวันสถาปนากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครบรอบปีที่สิบแปดนะคะโดยสื่อมวลชนยังคงตั้งคำถามถึงความชัดเจนและการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมแต่นายอนุทินย้ำคำเดิมว่าทุกอย่างต้องรอผลการเลือกตั้งจากกกต.ก่อน
มีกระแสข่าวออกมาค่ะว่าได้ดีลกันเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมไม่ร่วมรัฐบาลนะคะของพรรคกล้าธรรม
รอการรับรองของกกตนะครับผมผมผมพูดหลายครั้งแล้วว่าว่า ครับรอการรับรองตอนนี้เรายังไม่ทราบเลยว่า จะรับรองเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ ทุกอย่างมันต้องต้องมีเหมือนอย่างเป็นทางการเดินหลังนะครับ
ขณะที่นายชัยชนกกล่าวย้ำนะคะว่าครั้งล่าสุดที่มีการพูดคุยกับพรรคกล้าธรรมคือพูดคุยกับนายไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าธรรมในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็เท่าที่ทราบจากข่าวนะคะว่านายอนุทินก็ได้พูดคุยกับนางนฤมลพินโยสิวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมเบื้องต้นแล้วแต่ขอให้รอข้อสรุปขณะเดียวกันก็บอกว่าตอนนี้พรรคกล้าธรรมก็จะมีการประชุมพรรคด้วยและคาดว่าจะมีความชัดเจนอย่างไรก็ตามโอกาสที่จะร่วมรัฐบาลทุกอย่างก็ยังคงมีโอกาสได้เสมอค่ะ